สวัสดีครับ วันนี้วันว่างๆของจีนะครับ วันนี้นะครับจีก็จะมาฟิตเนสนะครับที่ LP120 นะครับ จะบอกว่าฟิตเนสสะอาดแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะครับ และที่สำคัญคือเดินทางง่ายมากๆ อยู่ติด BTS มหาดไทยเลยครับ
ทางเข้านะครับจะบอกว่าปลอดภัยสุดๆเลยครับ
ซึ่งสมาชิกสามารถสแกนใบหน้าเข้าได้เลยนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีห้องรับรองให้อีกนะครับ
ตารางคลาสในแต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันนะครับ สามารถมาดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ
จะบอกว่าที่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นฟิตเนสขนาดใหญ่เลย วันนี้จิก็ขอมาเล่นขาละกันนะครับ เครื่องเล่นนะครับก็สะอาดมากๆเลยนะครับ คนไม่แออัดจนเกินไปนะครับ แล้วก็มีหลายเครื่องให้เลือกเล่นได้เลยสำหรับสายยกเวทนะครับก็มีให้เล่นเหมือนกันนะครับดัมเบลเนี่ยมีหลายดัมเบลมากๆเลย มีหลายน้ำหนักให้เลือก ส่วนต่อมานะครับใครสนใจอยากจะมา cardio นะครับก็สามารถมา cardio ได้เลย มีทั้งลู่วิ่งนะครับแล้วก็จักรยานปั่นนะ ถือว่าที่นี่เนี่ยมีครบทุกอย่างเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเข้ามาโซนล็อกเกอร์นะครับล็อกเกอร์ที่นี่นะครับเป็นแบบสแกนครับรหัสเรียกได้ว่าปลอดภัยแบบสุดๆกันเลย แล้วจีจะบอกว่าที่นี่เป็นฟิตเนสที่สะอาดมากๆนะครับเรียกได้ว่าอยู่ได้ทั้งวันเลยนะทุกคนแล้วคือห้องน้ำสะอาดมากๆ แล้วนอกจากนี้นะเขายังมีไดร์เป่าผมให้ด้วยสำหรับใครที่มาอาบน้ำที่นี่นะครับที่นี่มีห้องน้ำห้องอาบน้ำนะครับให้ครบมากๆเลยนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับฟิตเนสนะครับเขามีออกเป็นโฟมล้างหน้านะครับของฟิตเนสด้วยนะครับจะเป็นเซรั่มกับโฟมล้างหน้านะเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะจะแอบมาบอกโปรว่ามีโปรสำหรับนักศึกษาด้วยนะครับใครเป็นนักศึกษาแบบจีนะครับ
แล้วที่ แล้วจี สามารถมารับโปรได้เลยนะ สมัครสมาชิกไม่ยุ่งยากจ่ายจบในครั้งเดียว ไม่มีค่าแรกไม่มีค่าดำเนินการมากันเยอะๆนะครับ
เข้า
วันนี้จิไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน